แฟนวอลเลย์บอลทุกคนครับ ตอนนี้เรามาถึงรอบ แปด ทีมสุดท้ายของศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ที่จัดขึ้นในประเทศไทยแล้วความเข้มข้นกำลังพุ่งถึงขีดสุด และถ้าดูจาก แปด ทีมที่ยังยืนหยัดอยู่ตอนนี้มีสิ่งที่น่าสนใจมากๆครับ เพราะมีเพียง สาม ทีมเท่านั้นที่เคยสัมผัสถ้วยแชมป์โลกมาก่อน ญี่ปุ่นแชมป์โลก สาม สมัยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด และ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ถือเป็นยุคทองของสาวญี่ปุ่น ที่ใช้สปีดบอลและเกมรับสุดเหนียวแน่นจนสร้างตำนานให้แฟนทั่วโลกจดจำ อิตาลีเจ้าของแชมป์โลกปี สองพันสอง ปีนั้นคือการแจ้งเกิดของทีมพลังสาวยุโรป ที่รวมเกมรุกหนักหน่วงกับระบบทีมเวิร์กที่แข็งแกร่งและจนถึงตอนนี้ อิตาลียังถูกยกให้เป็นทีมเต็งแทบทุกทัวร์นาเมนต์ สหรัฐอเมริกาแชมป์โลกปี สองพันสิบสี่ พวกเธอใช้พลังบล็อกสูงและเกมเสิร์ฟกดดัน สร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์โลกครั้งแรกได้สำเร็จ และในปีนี้ก็ยังคงเป็นทีมที่อันตรายสำหรับทุกฝ่ายแต่น่าสังเกตว่าในบรรดา แปด ทีมที่เหลืออยู่ยังมีอีกทีมหนึ่งที่ใกล้เคียงการเป็นแชมป์โลกมากที่สุด นั่นก็คือ บราซิล บราซิลเป็นทีมที่ถูกยกให้เป็นทีมเต็งมาเกือบทุกยุค แต่พวกเธอยังไม่เคยได้สัมผัสถ้วยแชมป์โลกแม้แต่ครั้งเดียวสิ่งที่ทำได้มากที่สุด คือการเป็นนางรอง เหรียญเงิน สี่ ครั้ง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ สองพันหก สองพันสิบ และ สองพันยี่สิบสอง เหรียญทองแดง หนึ่ง ครั้ง ในปี สองพันสิบสี่ ลองคิดดูครับ ถึง สี่ ครั้งที่พวกเธอเข้าใกล้ที่สุด แต่ก็ยังไม่สามารถคว้าแชมป์มาได้ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่แฟนๆทั่วโลกมักเรียกบราซิลว่านางรองแห่งวงการลูกยางหญิง แต่ปีนี้บราซิลยังคงแข็งแกร่งและพร้อมจะเขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่แฟนๆต่างรอคอยว่า พวกเธอจะสามารถหลุดพ้นจากคำว่านางรองได้หรือไม่ และก้าวขึ้นไปชูถ้วยแชมป์โลกเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ในขณะเดียวกันอีก ห้า ทีมที่เหลือ เนเธอร์แลนด์ โปแลนด์ ฝรั่งเศส ตุรกีและญี่ปุ่นต่างก็พร้อมจะสร้างบันทึกใหม่ เช่นกัน เพราะถ้าไม่ใช่ญี่ปุ่น อิตาลี หรืออเมริกาแชมป์โลกครั้งนี้ อาจเป็นครั้งแรกของชาติใหม่ นี่คือความน่าสนใจที่สุดของรอบ แปด ทีมสุดท้ายว่าในท้ายที่สุด จะเป็นการต่อยอดประวัติศาสตร์ของทีมที่เคยคว้าแชมป์มาแล้ว หรือจะเป็นการจารึกบทใหม่ ให้กับทีมที่ไม่เคยได้สัมผัสถ้วยนี้มาก่อนแฟนวอลเลย์บอลครับ ปี สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศไทย อาจกลายเป็นเวทีที่โลกได้เห็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญใครจะทำสถิติใหม่ ใครจะหลุดพ้นจากเงาของคำว่านางรอง หรือใครจะกลับมาผงาดอีกครั้ง เรามาร่วมลุ้นไปพร้อมๆกันครับ